สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยเกาะขอบกระดาน TFEX ทางหน้าแฟนเพจ Classic Ausiris และทาง YouTube Channel นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตนะฮะในส่วนของตลาดหุ้นทั่วโลกกันก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะฮะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะตลาดหุ้นยุโรปนะฮะปิด ลบนะครับหลังจากที่บวกต่อเนื่องนะฮะมาถึง ห้าถึงหก วันทำการ นะฮะสาเหตุสำคัญนะที่ทำให้ยุโรปนะฮะปิดร่วงแต่ยังไม่ถึงขนาดที่จะเอ่อเปลี่ยนแนวโน้มนะฮะในภาพบวกของฝั่งยุโรปได้นะฮะก็สาเหตุสำคัญก็มาจากนะตัวเลขเศรษฐกิจ ที่ชะลอตัวของจีนนะเมื่อเมื่อวานนี้ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขยอดค้าปลีกนะฮะตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะที่ออกมาค่อนข้างที่จะ แย่กว่าคาดนะครับในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐดาวโจนส์ยังบวกได้อย่างต่อเนื่องนะฮะเดินหน้าทำ all time high นะบวกไป ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปรับตัวลดลงเล็กน้อยลบ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก ศูนย์จุดสองหก เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐนะตอนนี้เนี่ยนะฮะนักลงทุนเนี่ยกลับไปให้น้ำหนักนะในการซื้อหุ้นปลอดภัยนะฮะหุ้นปลอดภัย ก็เป็นหุ้นกลุ่มอุปโภคบริโภคสาธารณูปโภคนะหุ้นกลุ่มค้าปลีกนะครับที่ นักลงทุนนะฮะเข้ามาซื้อกันนะครับ ในขณะที่เอเชียนะฮะวันนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่เปิดมาปรับตัวลดลงกันหมดเลย นะฮะออสเตรเลียในลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็ต้องบอกว่าสถานการณ์โควิดในในออสเตรเลียนะฮะก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็เ, เมืองใหญ่ๆนะฮะก็ ล็อกดาวน์นะเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น ซิดนีย์เมลเบิร์นนะแล้วก็กรุงแคนเบราด้วยนะครับฮั่งเส็งก็ร่วงครับลบ หนึ่งจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ จีนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะฮะลบ สองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะทีเดียวนะฮะแล้วก็ภาพของผู้ติดเชื้อฝั่งเอเชียนะยังถือว่าเป็นภาพลบนะฮะแต่ว่า หุ้นบ้านเรานะวันนี้ ช่วงเช้าปิดบวกนะครับดัชนีเซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด จุดบวกเพิ่มสูงขึ้น ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ครับดัชนี SET ห้าสิบ ปิดไปที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า จุดบวก ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับของบ้านเราเนี่ยมีทั้งปัจจัยบวกและปัจจัยลบนะฮะปัจจัยลบก็คือเอ่อเมื่อเช้านี้นะศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะฮะปรับลดคาดการณ์ ตัวเลข จี ดี พี ปี หกสี่ เหลือลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งสอดคล้องกับหลายๆสำนักนะฮะที่ก่อนหน้านี้ก็ ปรับลดนะฮะตัวเลขคาดการณ์ จี ดี พี เช่นเดียวกันนะถือว่าเป็นปัจจัยลบนะฮะตัวเลขผู้ติดเชื้อยังอยู่ในระดับ สองหมื่น นะฮะแต่ว่าหุ้นบ้านเราไม่ร่วงนะฮะวันนี้ ซึ่งส่วนหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของทางศบคนะฮะผ่อนมาตรการคุมเข้มเปิดพื้นที่รับนักท่องเที่ยวเพิ่มนะจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะฮะตอนนี้เนี่ยมาสุราษฎร์กระบี่และพังงา นะครับผมที่จะเอ่อเปิดรับนักท่องเที่ยวเพิ่มเติม นะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของ กลยุทธ์ กลยุทธ์กันเลยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตเซตซะหน่อยอัปเดตเซตซะหน่อยนะฮะ ช่วงเช้าเนี่ยปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด จุด นะฮะก็ถือว่าเอ่อเด้งขึ้นมาได้ดีนะฮะแล้วก็รอบล่าสุดเนี่ยนะฮะการย่อตัวตั้งแต่วันที่สิบ วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสามรวมถึงเมื่อวานนี้ นะฮะชุดของการย่อเนี่ย สามสี่ วันทำการนะฮะไม่ไม่หลุดหนึ่งห้าสองหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเล็กๆก่อน นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นรอบนี้เนี่ยผมอยากเห็นเขากลับไปยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง จุดให้ได้นะฮะซึ่งถ้าทำได้นะฮะภาพของตลาดบ้านเราเนี่ยจะกลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ เอ่อก็ก็ยังคงจำกัดทิศทางขึ้นอยู่นะก็คือคงอาจจะเอ่อขึ้นอะไรไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่ นะครับสำหรับดัชนีเซ็ตนะไปดู เอส ห้าสิบ ยู สองหนึ่ง กันบ้างนะครับสุดท้ายแล้วเมื่อวาน เอ่อปิดบวกนะฮะปิดบวกแล้วก็ปิดโดน stop loss ขา short ไปแล้วนะฮะ stop loss ขา short เนี่ยอยู่ที่ เก้าหนึ่งห้า เมื่อวานนี้ปิดที่ เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ยก็ปิด short เปิด long ครับ เอส ห้าสิบ ยู สองหนึ่ง แล้วจุด stop loss นะให้ดูที่ เก้าร้อยสิบ จุดครับตัวเลขกลมๆจำง่ายนะฮะ เก้าหนึ่งศูนย์ นะฮะ time frame daily นะปรับเปลี่ยนแล้วทีนี้มาดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงกันบ้างนะฮะช่วงบ่าย นะฮะช่วงบ่าย ยุโรปเนี่ยน่าจะเปิดบวกนะฮะเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจของอังกฤษนะฮะที่ประกาศช่วงบ่ายโมงนะซึ่งเอ่อเป็นตัวเลขนะเกี่ยวกับเรื่องของการจ้างงานภาคแรงงานเนี่ยนะฮะก็ถือว่าออกมาดีนะฮะอัตราการว่างงานเนี่ยลดลงเหลือ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะไม่ได้ย่อสักเท่าไหร่นะ แต่ว่ากลยุทธ์เนี่ยเราอยากเห็นอาการย่อเหมือนกันนะฮะย่อแล้วก็เอ่อเปิดลองนะฮะเดี๋ยวเรามาหาโซนแนวรับกันก่อนดีกว่า นะฮะโซนแนวรับ สำหรับช่วงบ่ายนี้นะรับแรกอยู่ที่ เก้าหนึ่งห้า นะฮะ รับที่สองอยู่ที่ เก้าหนึ่งศูนย์ นะแต่ผมมองว่า ฐานแถวๆเก้าหนึ่งห้าถ้ามองจากวันนี้นะอาจจะแข็งแกร่งแล้วอาจจะไม่ไม่ย่อให้ให้เราเห็นก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ เปิดเปิดช่วงบ่าย นะฮะ เปิดช่วงบ่ายนะฮะถ้าเขาเอ่อ ใช้คำว่าอะไรดี ไม่ไม่เกิน เปิดมาแล้ว ไม่ได้บวกเกิน เก้าสองศูนย์ เก้าสองห้า ในมุมผมเนี่ยก็สามารถที่จะเอ่อเปิด long ได้เลยนะ นะฮะ โซน เก้าสองศูนย์ เก้าสองห้า เปิดมาถ้าไม่เกินโซนนี้สามารถเปิด long ได้เลยนะฮะ แนวรับ เก้าหนึ่งห้า นะแนวรับ เก้าหนึ่งห้า เอาเป็นแนวหนีด้วยด้วยเลยแล้วกันนะสำหรับ time frame หนึ่ง ชั่วโมง นะครับผมอ่ะส่วน take profit นะก็โซนๆแถว เก้าสองศูนย์ เก้าสองห้า นั่นแหละครับ นะครับอ่ะอันนี้คือ เอส ห้าสิบ ยู สองหนึ่ง นะเราปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ละหันกลับมาอยู่ฝั่ง long นะครับส่วน option นะฮะสำหรับ option เนี่ยเมื่อวานนี้ดัชนี SET ห้าสิบเนี่ยนะฮะปิดไปที่ เก้าสองสอง นะซึ่งจุดที่เราใช้ดูเนี่ยก็คือ เก้าสองสอง เช่นเดียวกัน นะฮะเมื่อวานเนี้ยปริมๆนะฮะเอ่อแต่ว่า ปิดครึ่งเช้าวันนี้เกิน เก้าสองสอง มาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ long put ของเรานะตอนนี้ก็ปิดสถานะกันออกมาก่อนนะฮะแล้วก็ wait and see นะรอบนี้นะฮะปิด long put แล้วก็ wait and see ครับสำหรับ option นะครับ ถัดมามาดูทองคำโอ้ยทองคำบวกเดินหน้าต่อนะฮะแต่ว่าณชุดนี้เนี่ยเอ่อ ผมยัง ยังไม่เปิด long ตามนะคือรอบนี้เนี่ยปิด short แล้วก็ wait and see ก่อน นะฮะสำสำหรับทองคำกองทุน เอส พี ดี อาร์ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็เอ่อยังอยู่ฝั่งขายนะฮะขายออกมาประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่ง ตันกว่า นะครับก็ ยังไม่ตามเปิด long นะฮะรอบนี้สำหรับทองคำมาดู silver กันบ้าง สำหรับ silver เนี่ยนะฮะอ่ะโดน stop loss ไปแล้วขา short นะฮะตั้งแต่เอ่อเมื่อ วันสองวันก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นณตอนนี้เนี่ยนะฮะไม่ไม่ถือ short แล้วนะสำหรับ silver ปิด short เช่นเดียวกันนะฮะ ส่วนใครอยากจะ trading นะสำหรับ silver เนี่ยก็อาจจะอยู่ฝั่ง long เบาๆก็ได้นะฮะแล้วก็ดูจุด stop loss ที่ ยี่สิบสาม เหรียญ สิบหก เซนต์ นะฮะสำหรับ silver ถัดมาครับมาดูในส่วนของ ค่าเงินบาทกันบ้างนะฮะวันนี้เนี่ยนะฮะเอ่อเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆล่าสุด สามสิบสามบาทสามสิบเก้า สตางค์ขา long ยู เอส ดี Future Stop Loss สามสิบสองบาทเก้าสิบห้า นะฮะส่วน Trailing Stop ให้ดูที่ สามสิบสามบาทยี่สิบสี่ นะฮะจะเป็น Trailing Stop ของการ long ยู เอส ดี Future รอบล่าสุดนี้นะครับ ถัดจากดอลลาร์บาทมาดู จี เอฟ คิว สองหนึ่ง กันบ้างครับ สำหรับ จี เอฟ คิว สองหนึ่ง ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ชุด rebound เป็นเป็นชุดของการปิดปิด short นะฮะแล้วแล้วยังไม่เปิด long ครับผม wait and see ก่อนสำหรับ จี เอฟ คิว สองหนึ่ง Trailing Stop เนี่ยโดนโดน โดนไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะฮะ Trailing Stop สองเจ็ดแปดสองศูนย์ นะครับณตอนนี้ก็คือต้องไม่มี short แล้วนะฮะ แล้วยังไม่เปิด long ตามครับผม wait and see นะเช่นเดียวกับ GoldonlineFutures นะสำหรับ จี เอฟ คิว สองหนึ่ง ถัดมามาดูราคายางกันบ้างราคายางญี่ปุ่นวันนี้บวกเพิ่มสูงขึ้นนะครับล่าสุดสองร้อยยี่สิบสี่เยนขา long ยังคงอยู่นะฮะ stop loss ให้ดูที่ สองร้อยยี่สิบจุดหกศูนย์ เยนนะครับ ถัดมาครับ Bitcoin นะ Bitcoin วันนี้ย่อลงมาเล็กๆนะฮะมาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับก็ยังอยู่ฝั่งซื้อกันต่อไป Stop loss สี่หมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบ เหรียญครับ ถัดมามาดู Single Stock กันบ้างครับผม มาดู Advance ครับ Advance นะหลังจากที่ เอ็กซ์ ดี ไปนะฮะเมื่อวานนี้วันนี้ก็ทรงๆนะฮะแถวแถวราคาปิดเมื่อวานนี้คืออยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทห้าสิบสตางค์ ขา long ก็ยังถือต่อไปนะ Stop Loss ให้ดูที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะฮะสำหรับ Advance ถัดมามาดูตัว พี ที ที อี พี นะปตท.สผ.วันนี้ก็ทรงๆอยู่ในกรอบนะล่าสุดหนึ่งร้อยสี่บาท Stop Loss ขา short ยังอยู่ที่เดิมหนึ่งร้อยหกบาทห้าสิบสตางค์ครับ ถัดจากปตท.สผ.มาดู จี เอฟ พี ที จี เอฟ พี ที ฝืนฝืนอยู่ฝั่ง long นะแล้ว Stop Loss นะตอนนี้ยกมาอยู่ที่สิบสองบาทครับ ตัวถัดมาเป็น ที โอ เอ นะฮะสำหรับ ที โอ เอ เนี่ยอยู่ฝั่ง long นะฮะวันนี้ย่อลงมาอยู่ที่สามสิบสามบาทยี่สิบห้าตัวนี้ฝืนถือ long นะ Stop Loss เนี่ยสามสิบสามบาทห้าสิบนะฮะแต่ถ้ายังโดนอีกก็ยังคงแนะนำฝืนถือนะแล้วก็ถอย stop ลงมาอยู่ที่สามสิบสองบาทห้าสิบนะสำหรับ ที โอ เอ ถัดจาก ที โอ เอ มาดู Kerry กันบ้างนะฮะเมื่อวานนี้โอ้โห ปิด ปิดได้แหมสวยงามจริงๆ นะฮะ ปิดสวยนะเมื่อวานนี้ ผมอยากให้ดู volume ประกอบด้วยนะฮะ เมื่อวานนี้เคอรี่นี่ปิดที่ high นะฮะปิดที่สี่สิบสามบาทแล้วก็ volume เนี่ยโอ้โหเพิ่มสูงขึ้นในรอบเอ่อสิบสามวันทำการเลยทีเดียวนะวันนี้ย่อลงมาเล็กน้อยอยู่ที่สี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์โดยภาพรวมยังคงดูดีอยู่สำหรับเคอรี่นะฮะ แล้วเอ่อเดี๋ยวเขาจะมี ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นี้นะฮะปันผลเนี่ยหุ้นละ ศูนย์จุดเจ็ดสี่สาม บาทครับผม นะอ่ะโดยภาพรวมยังถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับเคอรี่นะถือกันต่อไป ถัดจากเคอรี่มาดู ไอ วี แอล กันบ้าง ไอ วี แอล วันนี้ย่อลงมาอยู่ที่สี่สิบเอ็ดบาทนะครับขา long stop loss สามสิบเก้าบาทห้าสิบครับ ถัดมาเป็น ที ยู ไทยยูเนียนนะฮะ วันนี้ rebound เล็กๆมาอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทครับ ขา short ยังคงอยู่นะฮะ stop loss ยี่สิบสองบาทห้าสิบ ครับ ตัวถัดมาเป็น บี ซี เอช นะฮะ วันนี้ทั้งวันยังอยู่ในแดนลบนะครับ ล่าสุด ยี่สิบสามบาทแปดสิบ ครับ ขา short ยังอยู่นะฮะ stop loss ยี่สิบสี่บาทหกสิบ ตัวถัดมา EGCO นะครับ อ่า ตัวนี้อยู่ขา long นะฮะ ย่อเล็กๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสิบ stop loss หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทห้าสิบ นะฮะ สำหรับ EGCO ถัดจาก EGCO นะฮะ มาดู ซี พี เอ็น โอ้ วันนี้ ซี พี เอ็น ถือว่าบวกได้ค่อนข้างดีนะฮะ เมื่อช่วงเช้านี้ปิด high กันเลยทีเดียวที่ สี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า นะฮะ ซี พี เอ็น อยู่ขา long นะฮะ แล้วก็ stop loss นะฮะ ยกมาอยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบเจ็ด ครับ อ่า นะ ยกมาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะ สำหรับ ซี พี เอ็น ที่อยู่ขา long นะครับ โอ้ เดี๋ยวนะฮะ คุณจินบอกว่าตอนนี้หลุด เก้าหนึ่งห้า นะฮะ เอ่อ เอส ห้าศูนย์ ยู สองหนึ่ง โอ้ เปิด เปิดหลุดนะ ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่า เอ่อ แท่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะฮะ เอาให้จบแท่งก่อนนะ แท่งหนึ่งชั่วโมง นะฮะ มันจะปิดต่ำกว่า เก้าหนึ่งห้า หรือเปล่านะฮะ ถ้าแท่งหนึ่งชั่วโมงล่าสุดที่เราเห็นนะ ตอนนี้ปิดต่ำกว่า เก้าหนึ่งห้า โอเค ใน time frame หนึ่งชั่วโมงไม่ต้องเทรดนะฮะ แต่ถ้าปิดเหนือ เก้าหนึ่งห้า นะฮะ ก็เปิด long ครับผม สวัสดีคุณสุมาลีคุณยุพาด้วยนะครับ คุณสุนันทานะ ถามว่าวันนี้เปิด long พี ที ที แซด สองหนึ่ง ที่ สามสิบห้าบาทห้าสิบ ยังไม่ได้ เอ๊ะ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าจะถามตัวปตท.ใช่ไหมครับ ปตท.เอ่อ เริ่มได้ลุ้นละ เริ่มได้ลุ้นนะครับ อย่างนี้ฮะ ปตท.สิ่งที่เราลุ้นก็คือ เอ่อ ลุ้นให้เขาปิดเหนือ สามสิบห้าบาทยี่สิบห้า นะฮะ เหนือ สามสิบห้าบาทยี่สิบห้า แล้วค่อย ค่อย follow ตาม ขาลองนะครับ สวัสดีคุณสิรินทร์ด้วยนะครับ คุณแพทริก สวัสดีครับ อ่า คุณพัด คุณแพน คุณพัดถาม คิว ที ซี คิว ที ซี ก็ โอ้โห ยังไม่ซื้อครับผม นะฮะ ไม่ซื้อนะฮะ ที เอส อี ที เอส อี ก็ไม่ซื้อครับผม อ่า โอเค ครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวทวนกันอีกทีนะฮะ เอส ห้าศูนย์ ยู สองหนึ่ง นะ ตอนนี้ Time Frame Daily กลับมาอยู่ฝั่ง long Stop Loss เก้าหนึ่งศูนย์ ส่วน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวรอดูจบแท่งล่าสุดนี้เลยนะฮะ ถ้ายังถ้าเอ่อปิดแท่งไม่ต่ำกว่า เก้าหนึ่งห้า เปิด long แต่ถ้าปิดต่ำกว่า เก้าหนึ่งห้า ไม่เทรดอยู่นิ่งๆ นะครับ ทองคำนะฮะ ณ ตอนนี้ Wait and see นะฮะ ไม่มี position Silver นะตอนนี้กลับมาอยู่ฝั่ง long ได้เบาๆ นะฮะ ยู เอส ดี Future ยังอยู่ขา long stop สามสิบสองบาทเก้าสิบห้า Trailing stop สามสิบสามบาทยี่สิบสี่ จี เอฟ คิว สองหนึ่ง นะฮะ ตอนนี้ก็ไม่มี position เช่นเดียวกันนะฮะ ปิด short แล้วก็ wait and see ยางยังอยู่ฝั่ง long Bitcoin ยังถือนะครับ Option ก็เอ่อถ้าเอาไวๆนะ ครึ่งเช้านะปิดเหนือ เก้าสองสอง ไปแล้ว เพราะนั้นก็ปิด long put ส่วน Single Stock Future นะฮะ เอาขา long ก่อน Advance ยังอยู่ มีอะไรอีก จี เอฟ พี ที ที แอล เอ Curry อ่ะสามตัวนี้เนี่ยคือฝืนถือ long นะฮะ แล้วก็มี ไอ วี แอล มี Echo และมี ซี พี เอ็น นะ ส่วนตัวที่อยู่ฝั่ง short นะ มีปตทสผมีไทยยูเนียน แล้วก็มี บี ซี เอช ครับผม โอเค ครบถ้วนแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเกาะขอบกระดาน TFEX พบกันใหม่ครั้งถัดไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ